คั่ว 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 คั่วให้สุก แล้วยี่หยังอัน วันนี้ยี่หยังบ่ตั้งเต๋าอังโล่หรอ อันบ่ได้เวลาเตื้อเจ้า ถ้าบึดแม่แลงปู๊นจะตั้งเต๋าอังโล่นะเจ้า เพราะว่าต๋อนนี้ต๋อนสายๆ อะ เต๋าอังโล่มันฮ้อนเจ้า ปี้ๆ เปื้อนๆ นี่ได้ที่แล้ว ได้ที่แล้ว พี่ๆ เพื่อนๆ ปิดเตา แค่นี้ก็ใช้ได้สำหรับกับข้าวบ้านนอกบ้านนา นี่พี่ๆ เพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวเรามาเตรียมครกกันเลย เตรียมครกกันเลย แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ มา มา ครกฉันอยู่ไหน ครกฉันอยู่ไหน ผัวฉันหาย พันนะ พันนะ เดี๋ยวเขาก็โยนก้อนหินมา เดี๋ยวก็บอกผัวหาย เดี๋ยวก็นู่น เอา ยังไม่จบพี่ๆ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวปลาร้าต่อ ยังไม่จบนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวปลาร้าต่อ นี่ อันนี้ตักมาก่อน เพราะว่าเราต้องใส่ปลาร้าสุกนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ อุ้ย ถ้วยก็งาม จ้อนก็งาม แต่กับข้าวยังกิ๋นก่อเจ้า อุ้ย ยำหน่อไม้เจ้า ถ้วยก็จัดงามนะ ปุ้น ปุ้นก็แก๋งจิ๊นแก๋งป๋า ปุ้นอากาศ อันนี้มา ธัมโมสังโฆ อันนี้มันคั่วพริก คั่วยำหน่อไม้ ถ้วยจ้อนก็จัดงาม ปุ้นก็แก๋งจิ๊น ลาบจิ๊น ปุ้นอากาศ พันนะ เอาน้ำไม่มีอีก พี่ๆ เพื่อนๆ วิ่งไปเอาน้ำอีก ไม่ก็มอง รู้ว่าเป็นของน่าชม ถังน้ำเราก็อยู่ตรงนี้เองนะคะ ดีนะที่ถังน้ำอยู่ใกล้อะ ลืมคำว่าต้มปลาร้าค่ะ พี่ๆ เพื่อนๆ เอาน้ำใส่ไปเลย เราจะต้มน้ำปลาร้านะคะ แป๊บเดียวค่ะ เอา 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 ไม่ติดอีก ไม่ติด ไม่ติด ฉันไม่กลัว ฉันมีที่ยิงแล้วพันนะ นี่ คือพี่ๆ เพื่อนๆ วิธีเคี่ยวปลาร้านะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ ที่เขาบอกว่าต้มปลาร้า ต้มปลาร้าทางเหนือนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นปลาร้าดิบนะคะ เป็นปลาร้าปลากระดี ปลาร้าดิบ เวลาเราจะต้ม นี่ใส่ลงไปเลย ง่ายๆ พี่ๆ เพื่อนๆ ถ้าเรากินไม่หมดนะคะ เราก็เก็บใส่กระปุกไว้ได้นะคะ นี่คือการต้มปลาร้าแบบทางเหนือ พี่ๆ เพื่อนๆ บ้าน Sribal กินปลาร้าปลากระดีนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็เราก็ให้เขาต้มต่อไปแล้วเราก็จะไปทำอย่างอื่นต่อนะคะ น้ำน่าจะพอแล้ว โอ้โหโชคดีที่น้ำอยู่ใกล้ๆนะคะพี่ๆเพื่อนๆขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ตอนนี้เราก็จะโขลกนะคะ เราก็จะทำการแบบรวดเร็วเลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆตอนนี้พี่ศรีก็จะโขลกพริกโขลก ทุกอย่างนะคะ นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆ นี่ มีข้าวเหนียวมีข้าวเหนียวอุ่นๆร้อนๆไม่ต้องกลัวบ่ยั่นบ่ยั่นอาหารเหนือ อาหารเหนือถ้ามี อาหารเหนือถ้ามีข้าวเหนียวนะคะพี่ๆเพื่อนๆสวดยอดเลยค่ะ เอาอูไทยแถมเมาะอูไทยแถมเมาะ เห็นหรือยังเห็นหรือยัง พี่ศรีก็อยากจะให้ทุกคนเห็นในครกว่ามีอะไรมั่ง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจ เราก็จะดูว่าในครกเรามีอะไรมั่งใส่อะไรมั่งเข้าไป ใส่สิ่งแปลกปลอมเข้าไปไหมพันนะ นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆน้ำปลาร้าก็เริ่มแล้วเริ่มเดือดแล้วพล่านๆแล้ว ปลาร้าก็ต้องคนนะคะพี่ๆเพื่อนๆ นี่ค่ะนี่ใบขิง อันนี้คือ หอมคือกระเทียมหอมเตรียมเจ้า